เสมา 1 พร้อมสพฐ.สอศ.ลงพื้นที่พะเยา เยี่ยมโรงเรียนประสบอุทกภัย เร่งฟื้นฟูเยียวยาต่อเนื่อง วันที่ 17 สิงหาคม 2568 ศาสตราจารย์ ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรี ธนุ วงษ์จินดา เลขาธิการ กพฐ. นายยศพล เวณุโกเศศ เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา นายภูธร จันทะหงษ์ ปุณยจรัสธำรง และนางภัทริยาวรรณ พันธุ์น้อย ผู้ช่วยเลขาธิการ กพฐ. ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานศึกษา ณ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 46 ดอกคำใต้ สพป.พะเยา เขต 1 และโรงเรียนดอกคำใต้วิทยาคม สพม.พะเยา จังหวัดพะเยา ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยพายุวิภา ซึ่งได้สร้างความเสียหายให้กับโรงเรียนและวิทยาลัยหลายแห่งในพื้นที่ ศาสตราจารย์ ดร.นฤมล มอบแผนป้องกันระยะยาว เสนอสร้างคันกั้นน้ำ ติดตั้งเครื่องสูบน้ำ พร้อมมอบหมายให้ สอศ.คิดนวัตกรรมช่วยป้องกัน และประสานกรมชลประทานกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จัดหาเครื่องมือสนับสนุนร่วมกันต่อไป สำหรับการเยียวยาสถานศึกษาที่ประสบภัยน้ำท่วมนั้น ขณะนี้ สพฐ.ได้ทำเรื่องของงบประมาณกลาง เพื่อนำมาซ่อมแซมฟื้นฟูไว้แล้ว และจะมีการดูแลติดตามให้ทุกโรงเรียนที่ประสบอุทกภัย สามารถกลับมาจัดการเรียนการสอนได้เรียบร้อยก่อนเปิดภาคเรียนที่ 2 2568 นี้